สบายดีพี่น้อง
แม่ห้า
โอ้สาวจ่อยดูแลผัว ผัวนางเมาค่ะ <laughs> เฮ้ย มึงสิได้เมือนอนอยู่บ่มื้อนี้ เปลี่ยนกันดูแลค่ะ
หัวแน่โพดโพดโพดในสตาร์แล้วนี่ ดีบาดตีนเลย ตาย กูสิตาย ที่นอนบ่คืนบ่คืน
ดูแลผัวดี
ปวดหัว ฉันอยากฆ่าฉัน
โอ้ พี่น้อง
แล้วก็ลุกลาม
อ่ะ หื้อขึ้นเสือ
แล้วเอามือใส่เนาะ ยังบ่ได้ไปแล้ว นั่นจะตีน
คุณนะ
แก้บาดตีนเพิ่นว่า แก้บาดตีนให้ จะเป็นจังได๋ว่า นี่แล้วเนี่ย ถ้าว่างามขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ย ใส่แก้บาดตีนใส่แล้ว โอ้ย พอดีกัน
เฮ้ย บ่ได้เมือดอกเฮ้ย มื้อแลงนี่บ่ได้เมือดอก ดูแลผัวเบิดคืนเลย
นี่น่าฮักมันว่ากู
ป้าหากเอาให้เบิ่ง <laughs> พี่น้องนั่งดู
นั่นแหละ โคตรเกิน โอ้โห
โอ้ย น้อง อ่อนผัว
ซ้ำอ่อน ไปกินไล่โพด นั่นแหละ
มึงบ่ได้นอนหรอกเฮ้ยมื้อนี้ จะได้ดูแลผัวเธอเบิดคืนพี่น้อง
ตีนกับบาดพอตีนเด้อ โอ้ย รวบบาดนอกๆ กูว่า
เฮ้ย มึงดูแลดีขนาดนี้ยังสิไปปล่อยให้เจ๊หนวดมาเอา มึงสิยอมติ
ปล่อยจำใจค่ะ ไม่เป็นไร
มึงสิยอมติเฮ้ย
ฉันยอมค่ะ
มึงสิใจดีเธอ
เอา ถ้าฉันไม่มักฉันค่ะ ถ้ากับปล่อยโอกาสแล้วค่ะ เอา กับบนดีสันนี่พี่น้อง ฉันดีสันได้ รู้แล้วก็ต่างหากพี่น้องเอ้ย นางพาบัดคืน
เขาบ่มักก็แล้วแต่
แม่ เพราะฉะนั้นนางบัดคืนนั่นเนี่ย จะเข้ามากันแล้วแต่พี่น้อง เข้ามากินใจเฮา แล้วไปค่ะ
ถ้าสิไปมักเจ๊หนวดก็แล้วแต่ว่า
นั่นแหละ หาแต่หาแต่นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เนี่ย นี่ น้ำส้มนี่ น้ำ
อันนี้ห้าค่ะ
หาแต่หาแต่นะเฮ้ย
นี่พี่น้อง
นั่นแหละ พยายามกินได้ปล่อยพยายามกินซั่น จะไปหาสงวนสาวมุนตามุนตาแหละ
ยังเฮิงเลยเนาะเฮ้ย
ว่า เอ๊ะ มันแต่สิเมื่อน้อยแล้ว สิมาหาน้ำแน่นอนแล้ว
<laughs>
เบิดเวแล้วจ้ะ บ่ได้ เออ ผัวฉันค่ะ ผัวเจ๊หนวดค่ะ
ผัวเจ๊หนวดนางว่า นางเครียดเจ๊หนวดเด้อ เอามื้อนี้ไปหาเจ๊หนวด ไปหาฮอดเฮือนเฮ้ย
แม่น สามคน
ไปกอดเจ๊หนวดเซยบ่ ผัวนางเมา
เป็นหัวเลย อยากฆ่าว่าซั่นเนาะ มันมียานวดเด้อ เออ มันเดิกเที่ยงคืนเลย สิมาหานอนเหรอ แม่นนอนแล้วเฒ่าพอแห้งว่ะ
เมื่อยังเฮ็ดอันกินเมาแล้วก็พากันดูแลกันเบิดคืน เฮาแล้วสิไปนอน
อ้าวเนาะ เออ ลูกก็เบิ่ง
เฮ้ย อันกูแล้วสินอนเนาะเฮ้ย ให้สาวจ่อยดูแลแล้ว
ว่าแล้วเด้อ เออ นะ มีหยังนะ
กูสินอนนำลูก ให้สาวจ่อยได้ดูแลเด้อเฮ้ยเทน
โอ้ย ไปเฮ็ดว่า เฒ่าพอแห้งว่า รู้เสียโทรหาเลยเฮ้ย เออ
ความดีหาสิได้ได้พี่น้อง นางดูแลผัวนางค่ะ
มันรู้เสียโทรหา
ขนาดเฮาเป็นแม่ใหญ่เฮาบ่ดูแลเด้อ เฮาปล่อยเมียน้อยดูแล
เอาเธอว่าเธอ
เฮานั่งถ่ายคลิปเซยแล้วเฮา โทรศัพท์ข้าตก
เหยียบขวดเลยเสีย
ฝาเบียร์บ่เฮ้ย เฮ้ย เหยียบไง
คอเบียร์กับขาแล้วจ้ะ
ฮะ
คอขาด คอเบียร์แล้ว
เบียร์
คอขาดนะ
เหยียบไปสิบ่เบิ่งเขาแล้ว นั่น
เบิ่งสภาพนี่พี่น้อง
เบียร์คอขาด
บ่าวคง
ไปเหยียบ
สาวจ่อย
เลือดได้อยู่ถ้วยหนึ่ง
เวรกรรมเองเอ้ย พาเบิดคืนเบิดมื้อ พาผู้เฒ่า
เลือดซั่วสิได้ออก <laughs> กูเว้าให้ก็ได้
มันพาแม่ ฉันบอกให้มึงมันพาแม่
<laughs> เฮ้ย อันพี่น้อง นางบอกว่า เฮ้ย บอกว่า อัน ไปดูแลแม่ผัวเหยียบแก้วเพิ่นว่า เฮ้ย กูว่าบ่ บ่ ดูแลไปเลยเธอ ก็ซั่นก็ให้กูเอาเมือนะแม่ <laughs>
บาป เออ บาป บาปเองเอ้ย เออ พาเบิดคืนนะนี่
เฮ้ย เพิ่นว่า อ้าย กูน่ะแม่กูสิเมือเอา เมือดูแลเอาดิ เพิ่นว่า
อ้าว ว่ามันแม่เธอ
จะบอกว่าเซิญเลยค่ะ
หมู่มาแซ่บห้องบ่ได้เมือออนไลน์ เออ มาแทงคืนนี่แหละ
แต่ก็พอใจ ได้ดูแลผัว
ว่ามันสำออยบ่ ว่ามันเฮ็ดใส่กูบ่
เฮ้ย ขนาดกูเมียใหญ่กูยังบ่ดูแลดีปานนี้
เจ้ารูปลักษณ์คักแน่ เออ ดูแลคักแน่ โอ้ย
นางละลูบไล้ข้างในค่ะ
กินบ่ระวังคือของ
มื้อแลงมึงก็นอนนำเขา
บ่ได้ว่าได้ นี่นะ น้ำนี่นะ นี่ น้ำของน้ำ
น้ำบักนาวค่ะ มาไว้ผัวนาง โพดโพ
ตาย
กินข้าวหมกข้าวใจ พุ้นน่ะ พี่น้อง มึงได้ผัว ดูแลผัว
นั่นแหละ มันงึด โอ้ย สะกูว่า แต่ว่าเป็นผัวก็ได้กูว่า
ตอนนี้ดูแลไป แต่ก็ยิ้มยิ้มยิ้ม
นั่นแหละ เนี่ย นี่มันแหละ เออ
ผู้พี่น้อง ทั้งแหนบกันอีก
ข้าวหน้ากูยังบ่เอาหน้าเบี้ยนี่ว่าอะไร มันเหี่ยแล้วนะ ตามไป
ไปเนี่ย ไปอาบในห้องน้ำนะ
ฮะ
ห้องน้ำเต็ม
บ่ได้ เออ ว่า
โอ้ พี่น้อง อิจฉาสาวจ่อยอยู่พี่น้อง
เออเนาะ
ลูบหัวพี่น้อง <laughs> ตามประมาณว่าหามส่งโรงพยาบาลได้เลย จากอาการเมาค่ะ อือฮึ FC บ่คือสิบ่อยากเบิ่งดอก นางตีด <laughs> นางค่ะฮะ
ซ้ำออยผัวนะ เออ
ซ้ำออยเมีย บ่ให้เมียเมือบ่
ใกล้สิเมือแล้วพี่น้อง ว่าสิกลับบ้านแล้วค่ะ เออ จ้า บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
โอเคค่ะ
พ้อกัน
คน
เป็นจังได๋แหละ ผัวไข้แน่บ่เฮ้ย ไข้แน่อยู่บ่สาวจ่อย พี่น้องนางดูแลดีขนาดพี่น้อง ขอบใจสาวจ่อยเด้อพี่น้อง บ่ได้ถือสากันพี่น้อง
มาเบียกกูจะสั่งได้พี่น้อง กูดูแลกัน
แม่น อย่าถือสากันเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ดูแลบ่าวคง ขอบใจสาวจ่อยพี่น้อง ที่ดูแลเพิ่น
เพิ่นก็ดูแลคือกัน เพิ่นบ่บ่อยเด้อ เฮาก็ดีคือกันพี่น้อง
แม่นแม่น เพิ่นก็เลยแบบว่าดีใจ
แม่น
เพิ่นก็ตอบแทนบุญคุณหมู่พี่น้อง
แล้วเฮามาเบียกเพิ่นก็ดูแลเฮาคือกัน เฮาก็ดูแลเพิ่นคือกัน
แม่น สำหรับคลิปนี้เฮาสิไปเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
ไปแล้ว
บ๊ายบายพี่น้อง
แต่น้ำไปเอาน้ำไป
หึ
แต่น้ำไปเอาน้ำไป เฮาก็บ่ทันอาบน้ำ เมือสิอาบน้ำ
เดิกบ่จักสิได้เมือนี่เฮ้ย
ฮะ
เดิกบ่จัก
โอ้ย เฮ้ยเนาะ เมือสิอาบน้ำเนาะ